ธนูใส่ฉันทำไม บ้าจริงนะ เฮ้ยทำไมโดนเข็มชี งงจงเบย ฮ่าฮ่าฮ่า
Wow.
What?
Oh my God. Wow, really? Man, look at this, look at this.
What?
Wow.
ฮะ ข้าจะสามารถลุกขึ้นมาได้หรือไหมเนี่ย ยังไงของมันนะ ไอ้โดนแทงทำไม รู้ไหม เห็นนี่ไหมโอ๊ย บ้าจริงนะ อ่ะ เงียบเพื่อ โอเค ใครเปิดไฟ ฮ่าฮ่า ข้า คือไททัน กับไททันจะรู้อยู่แล้วล่ะ โอเคฮ่าฮ่ายังไงก็ตาม ข้าจะกินแกให้หมดเลย แต่รู้ไหม นายดูอะไรข้างหลังก่อนสิ ทำไมต้องฉันจะดูด้วย ฉันไม่เคยดูตลก ดูหน่อยเถอะ นี่นะ อะไรเนี่ย ว่าจริงอ้อ ตายดีกว่า บ้าจริง แขนฉัน อะไรของมันก็ไม่รู้ ฮ่า ก็คือ ไททัน ไททันไวรัสยังไงล่ะ ไวรัสตรงไหนอะ ก็ข้าเป็นไททันไวรัสอะชื่อของฉันคือไททันไวรัสยังไงล่ะ ถ้าเกิดสัมผัสแล้วอะก็จะกลายเป็นวาดาษ เอ๊ะ
เมื่อเล่นเกมแล้วโมโห
มึงเป็นไรอะพื้นที่จัดเก็บในเครื่องกูมันเต็มอะมึงมันทำให้เครื่องมันแหลกมันร้อนจนต้มไข่ได้แล้วอะมึง งั้นมึงต้องใช้เทราบอกเพราะเทราบอกช่วยสำรองข้อมูลภาพวิดีโอต่างๆฟรีและที่สำคัญนะมึงเทราบอกมีพื้นที่จัดเก็บให้มึง 1024 จิก
เออ ตื่น ตื่นขึ้นมาสิ เอออะ เป็นไวรัสเหมือนเดิม ฮ่าฮ่า เฮ้เฮ้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นอะไรของมัน เออ ลอยได้เฉย มันเกิดบั๊กอะไรขึ้น ลอยเฉย เออ ลอยเพื่อ ลอยเฉยมันลอยได้ทำไม ทำไมมันลอยได้ ทำไมมันลอยได้ ทำไมมันลอยได้เฉยเลย มันเกิดอะไรของมันเนี่ย วีวีวี เออ มันเจ็บปะ ข้าจะจัดการพวกไททันเข้าใจใช่ไหม เข้าใจ เพราะฉะนั้นเราต้องรอไททันมันมาก่อน นานจังเลย นานจนไฟไหม้แล้วเนี่ย มันใช่ตรงไหน อุ้ย มันเจ็บ เจ็บ อ้าวทำไมมันเป็นอย่างนี้เป็นลมดีกว่า